คันนี้สวยนะครับเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างพี่ โอ้โหสวยมากเลยอะ
ผม ไม่เคย
เอ็น อาร์ แรงกว่านี้โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมตั๋ง CSL AutoTime และตอนนี้ผมอยู่ที่ X Speed เขาใหญ่ปากช่องนั่นเอง เราอยู่ในงาน Bimmer Meet ครั้งที่ หก นั่นเองครับผม
สำหรับงาน Bimmer Race เพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่ามันคืองานอะไร มันก็คืองานรวมตัวกันของผู้ใช้งาน BMW ที่จะได้มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ได้นำรถที่เราแต่งทุกรูปแบบทุกสไตล์ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ แต่ผมก็ไม่ได้หมายถึงแต่งอย่างเดียวนะครับ มีเดิมๆด้วย รวมไปถึงรถรุ่นต่างๆที่หายากก็สามารถนำเข้ามาร่วมงานนี้ได้ด้วยเช่นกัน และงาน Bimmer Meet ในประเทศไทยนั้นได้เริ่มจัดขึ้นมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ โดยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ถือเป็นการจัดงาน Bimmer Meet ขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการจัดกิจกรรมสันทนาการที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการจัดโซนรถหายาก การจัดแสดงเรื่องราวที่น่าสนใจของยานยนต์ BMW กิจกรรมขบวนพาเหรดและกิจกรรมต่างๆให้ได้ร่วมสนุกภายในงานอีกมากมาย แตกต่างกันไปในแต่ละปี ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทางผู้จัดได้ยกทัพงาน Bimmer Meet มาจัดที่ต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก ซึ่งในปีนี้จัดงานที่ X Speed เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นการกลับมารวมตัวของคนรัก BMW ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ แสดงว่าบ้านเรานี่ตลาดรถหรูเฟื่องฟูกันจริงๆ
ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าสิ่งที่เราจะมาทำเนี่ยมันไม่มีคนอยู่เลยนะครับ ผมไม่รู้จะชวนใครนะครับ อย่างรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับซีรีส์หกหรือว่า อี เก้าสิบ ไม่รู้ เอ็ม สาม หรือเปล่า เอ็ม สอง คันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ซีรีส์หก ตัวรหัส F หรือว่าแม้จะว่าคันนี้น่าจะเป็นของรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับ พี่เขาซิ่งมาก แต่ว่าเสียดายว่าเขาไม่มีคนอยู่เลยไปไปเดินดูรถกันดีกว่า อาจจะเป็น ที่ว่าด้วยความที่เรามากันน่าจะดึกแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้เจอใครยกเว้นว่าจะมีรถจอดอยู่ป่าปลาย ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะไปเซิร์งกันอยู่หน้าเวทีตรงนั้น แล้วก็เสียงเขาดังมากนะครับเขาจะมีแบบคอนเสิร์ตหลายสไตล์เลยหลากหลายนะครับในงานนี้ คันนี้สวยนะครับเนี่ย
มีโลโก้ My BMW App
โอ้โหสวยมากเลยอะ รถใครอะ
พี่ม้านะครับ อยากขับกี่วันครับ
อืม มันมีกล้องด้วยครับเพื่อนๆ เราขโมยก่อนนะครับ
ผมให้ฟรีๆครับเจ็ดวันครับ เดี๋ยวไปติดต่อน้องไปตองด้านหลังเลยนะครับ
ไป
เดี๋ยวได้น้องใช้นะครับ
รถผมเองแหละ ไม่รู้ทำไมตากล้องเขาไม่เก็บกล้องให้ผมด้วยนะ โอ้แต่รถคันนี้มันสวยมากเลยครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ามัน
โอ้โหรถยนต์ไฟฟ้าผม ผมให้ท่านเดียวฮะ
นี่คือความลงตัวที่สุดของ BMW นะครับ ที่เป็น BMW ที่รูปเส้นสายนะครับ Language Design ที่มันออกมาแบบลงตัวที่สุดแล้ว ไม่ไม่ได้อวยนะครับ ไม่ได้อวยรถผมเองแหละ
บรรยากาศในงานของปีนี้จะมีความพิเศษกว่าทุกๆปี โดยบรรยากาศของ X Speed เนี่ยอยู่ท่ามกลางวิวทิวเขาที่ล้อมรอบอยู่ เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆ แถมยังมีกิจกรรมอีกมากมาย หนึ่งในกิจกรรมนั้นที่เพื่อนๆจะมาชม และผมก็ได้ลองด้วยคือ gymkhana ภายในงาน Bimmer Meet ในครั้งนี้ การแข่งขัน gymkhana คืออะไร มันก็คือการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในรูปแบบหนึ่งที่ใช้ความเร็วต่ำถึงปานกลาง โดยใช้กรวยเป็นตัวกำหนดเส้นทาง เพื่อทดสอบทักษะการขับขี่และเทคนิคต่างๆของผู้ขับ โดยการแข่งขันจะใช้เวลาที่ทำได้เป็นตัววัดตัดสินแพ้ชนะกับการแข่งขัน ก็ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับการแข่งรถทั่วไปนั่นแหละที่ใช้เวลามาเป็นข้อกำหนดใครทำเวลาได้ดีสุด หรือว่าทำเวลาได้น้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป
ผม ไม่เคยมีประสบการณ์กับการวิ่ง gymkhana มาก่อนส่วนใหญ่วิ่ง circuit ถนนมันยาวกว่านี้นะ เออ
ครับพี่ตีว่าไง คอสครับแปดหก คอส
สำหรับรอบแรกนะครับวิ่งผิด
ออฟคอสไปครับ แปดหกวิ่งรอบสุดท้ายครับ เวลาที่ขับไปรอบที่แล้ว ยี่สิบเก้า มานี้โอ้โห เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ ยี่สิบแปด หก สอง หนึ่ง ครับ
เร็วขึ้นหนึ่งวิครับเพื่อนๆ
เทียบเลยนะครับ
คันนี้ คุณคุณไหมครับเพื่อนๆ ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับ แต่ว่าคือรถของพี่โอที่เราไปแต่งรถไปเปลี่ยนดาวไปกับเขานั่นเองนะครับ ตัวตึงส่งมาพาพามาดูหน่อย แอบแอบแอบขูดรถเขาหน่อยไหมครับ พี่โอเขาไม่น่าจะกด โอ้สวัสดีครับพี่โอครับ เราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ แต่ว่าวันที่ผมทำคอนเทนต์แต่งรถเพื่อนๆไปดูได้นะครับ แต่ง เอ็ม แปดห้าศูนย์ ไอ พี่มากี่คันนะครับ
มากันประมาณสิบเอ็ดคัน
สิบเอ็ดคันเลยเหรอพี่
เลย
นี้ยาวนู่นเลยครับ
เออมีแยกไปจอดที่อื่นด้วยบาง
อืมพี่เคยดูรายการ Drag Race ผมไหมพี่
เคยดูครับ
พี่พี่ว่าถ้าผมชวนพี่ไปพี่ไปไหมเอาแบบมันได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ไว้ไว้เป็นเกียรติเป็นเกียรติจะไป
อ่าลืมลืม
รายการเรามีไมค์แล้ว
อ่ามีไหม
<laughs> โอเค
ก็สปอนเซอร์ได้ครับวันนี้ซื้อเองโอเคก็ พี่ว่าพี่อยากเจอใคร
อยากเจอใครเหรอ
ใช่ ในแก๊งอย่างเงี้ย
ในแก๊งก็ได้หรือว่าคันไหนก็ได้ บี เอ็ม โค้กก็ได้กำลังดังเลย
อ่ะผมดูอยู่ผมตาม <laughs> ผมตามอยู่นะถ้าเพื่อนๆไปเลื่อนดูคอมเมนต์อ่า เขาทำอะไรมาบ้างพี่
มีมีกองมี downpipe แล้วก็มีกล่อง เจ บี โฟร์
อ่าไปจบ สี่ร้อยกว่าได้ไหมพี่
สี่สี่สามครับจะน้อยกว่าคันนี้ประมาณยี่สิบตัว
อ่า
สเต็ปเดียวกัน
เฮ้ยน่าวิ่งอ่ะเพื่อนๆอยากดูคอมเมนต์มาบอกนะครับที่จอดอยู่ทั้งหมดนี่ของแก๊งพี่โอนะครับ One Man Project
ได้ได้ได้
ได้ครับก็เพื่อนๆถ้าจะแต่งรถนะครับไปดูกันได้ที่ One Man Project นะครับผมก็แต่งที่นั้นไปสามารถดูได้นั่นเองนะครับในคอนเทนต์นี้ด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเคขอบคุณมากครับมีอะไรคุยกันกับพี่โอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ซึ่งถ้าความรู้สึกของผมนะครับ งาน Bimmer Meet เนี่ยเป็นงานที่นอกเหนือจากเราจะมาปาร์ตี้ hang out กับกลุ่มเพื่อนๆที่เราชวนกันมาเองแล้วเนี่ยเรายังสามารถพบปะหรือหาเพื่อนใหม่จากงานนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มันคือมิตรภาพดีๆที่เกิดมาจากการชอบแบบเดียวกันเล่นรถแบบเดียวกัน คุยกันเรื่องการตกแต่งรถ ซึ่งเพื่อนๆจะได้เจอทั้งสายขับสาย track สายซิ่ง สายหล่อขับเท่ๆ หรือว่าจะเป็นสายซิ่งไม่เน้นคุย ในงานนี้ถือว่าเป็นงานรวมรถ BMW ล้วนๆ ที่น่าจะเป็นการรวมรถ BMW มากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ อันนี้น่าจะรวมถึงทั้ง Southeast Asia อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นั่นเอง
จบแล้วจริงๆไปแล้วบ๊ายบายครับ